คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไป
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณพันนีวรพานิชและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณพันนีวรพานิชและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพันนีวรพานิชและครอบครัวทุกคน ทุกคนของคุณ พันนีวรพานิช จงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุตรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีทรงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
แบ่งออกเป็นสามนะครับ สังขารในที่นี้ไม่ได้หมายถึงร่างกาย เพราะว่าเราศึกษากัน ได้ยินคำว่าสังขารมีหลายที่ สังขารที่เราพิจารณาซากศพว่าอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ สังขารนั่นหมายถึงร่างกาย ร่างกายและจิตใจ เกิดมาแล้วก็ต้องตายอย่างเงี้ยอย่างนั้นสังขาร อย่างหนึ่งไม่ใช่ในปฏิจจสมุปบาท กับสังขารอีกอย่างหนึ่ง ในขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ สังขารใน ขันธ์ห้า หมายเอาเจตสิก50ไอ้ต้องเรียนพระอภิธรรมแล้ว เจตสิกมีทั้งหมด52ก็เว้นเวทนาเจตสิกกับสัญญาเจตสิกถ้าเหลือเจตสิก50เจตสิก50นี้เรียกว่าสังขารเพราะเป็นสภาพที่ปรุงแต่งจิตทำให้จิตมีความรู้สึกเป็นไปทั้งฝ่ายบุญฝ่ายบาปฝ่าย ทั้งที่เป็น อัพยากตะด้วย ครับ ตอนนี้สังขารในปฏิจจสมุปบาทมุ่งหมายเอาสังขารสาม คือปุญญาภิสังขารได้แก่เจตนาที่ ทำบุญทำกุศลอปุญญาภิสังขารได้แก่เจตนาที่ทำบาป ทำอกุศล และก็อาเนญชาภิสังขารได้แก่เจตนาที่ทำอรูปฌานให้เกิดขึ้น ผมขอพูดโดยความเข้าใจตรงนี้ก่อน เข้าใจตรงที่ว่าในสังขารสามเนี่ย ที่จริงแล้วก็คือ ความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลายนั่นเอง พระคุณเจ้าลองสังเกตดูนะครับ ในชีวิตของคนเราและสัตว์ทั้งหลายเนี่ย จะมีความคิดที่เป็นไปอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่าง ความคิดที่เป็นไปในฝ่ายบุญฝ่ายกุศลก็เรียกว่าปุญญาภิสังขาร ความคิดที่เป็นไปในทางบาปทางอกุศลก็เรียกว่าอปุญญาภิสังขาร ระดับอย่างเราเราเนี่ยจะได้แค่นี้ แต่ระดับอีกอย่างหนึ่งก็เรียกกันว่าอาเนญชาภิสังขารคือผู้ที่ได้อรูปฌานแล้ว เพราะฉะนั้น เรามาทำความเข้าใจกันตรงที่ว่า ความรู้สึกนึกคิดของคนเราและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นไป ในทางบาปบ้างเป็นไปในทางบุญบ้างเนี่ยมันมาจากอะไร ครับเอาตรงนี้ ผมเคยพูดไว้ตอนหนึ่งว่าผมเห็นใจ คนที่ทำบาป และผมก็เข้าใจคนที่ทำบุญ ทำไมผมจึงไปเห็นใจคนที่ทำบาป ทำไมผมจึงเข้าใจคนที่ทำบุญพระคุณเจ้าลองฟังด้วยดีนะครับ เราศึกษาจากกฎปฏิจจสมุปบาทเราได้ใจความแล้วว่า อวิชชาคือความไม่รู้ เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร นั่นหมายความว่าความไม่รู้ช่วยสนับสนุนเกื้อกูล ทำให้เกิดความ คิด ที่เป็นไปในทางบุญทางกุศลเรียกว่าปุญญาภิสังขาร ทำให้เกิดความคิดที่เป็นไปในทางบาปเรียกว่าอปุญญาภิสังขารสองระดับ แล้วทำให้เกิดความคิดที่ต้องทำอรูปฌานต่อไป นั่นเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย นี่เรามาดูในชีวิตประจำวันสิครับ ยินดีครับ เอานั่นอีกอย่างไม่ใช่สังขารในปฏิจจสมุปบาทอีกเหมือนกัน ความแตกต่างกัน แตกต่างกันใช่ถูกต้องครับสังขารที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกก็คือ นะ ก็คืออุปาทินกะสังขารกับอนุปาทินกะสังขาร สังขารที่มีใจคลองกับสังขารที่ไม่มีใจคลอง นั่นก็มีคำว่าสังขารอีกเหมือนกัน ยังมีอีกหลายที่ครับคำว่าสังขารแต่ให้เข้าใจว่าคำว่าสังขารเนี่ย มี กล่าวอยู่หลายที่ ในแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน และโดยเฉพาะในปฏิจจสมุปบาท ก็หมายเอาสังขารสาม ไม่ได้หมายเอาสังขารสองไม่ได้สังขารในขันธ์ห้าไม่ได้หมายเอาสังขารที่พระคุณเจ้าไปพิจารณาซากศพ หมายเอาสังขารสามนี่เท่านั้นเองนะครับ เรื่องพูดโดยความเข้าใจแล้วความไม่รู้ เป็นปัจจัยหรือช่วยสนับสนุนให้เกิดทำบาป เพราะความไม่รู้ ทำให้เกิดทำบุญ ชีวิตเราจะเป็นอย่างนี้ครับ ทำไมความไม่รู้จึงเป็นปัจจัยเกิดการทำบาป ผมขอเรียนให้พระคุณเจ้าเข้าใจตรงนี้ก่อน เข้าใจตรงที่ว่า ทำไมคนเราจึงต้องทำบาป ชีวิตของคนทุกคนนี่ สิ่งที่ต้องการที่สุดคืออะไรครับ เอาลองดูครับ คนเราทุกคนต้องการสูงสุดคืออะไรครับ ความสุขถูกต้องไหมครับ ชีวิตเราทุกคนนี่ต้องการความสุข ในเมื่อทุกๆชีวิตต้องการความสุขก็ดิ้นรนแสวงหาความสุข ในระหว่างที่ดิ้นรนแสวงหาความสุขเนี่ย ก็ดิ้นรนไปในทางที่ผิดบ้างดิ้นรนไปในทางที่ถูกบ้าง อาศัยอะไรจึงดิ้นรนไปในทางที่ผิดดิ้นรนไปในทางที่ถูก อาศัยความไม่รู้ จึงดิ้นรน ดิ้นรนสอดแสวงหาความสุข คนทำความดีก็ต้องการความสุข คนทำความชั่วก็ต้องการความสุขมีคนทำความชั่วคนไหนว่าทำแล้วเราขอให้ได้มีความทุกข์มีไหมครับ ไม่มีเลย คนที่ทำความชั่วคนที่ทำบาปเนี่ยคิดว่าทำไปแล้วต้องได้ความสุขมีความสุขจึงทำแต่ในขณะที่ทำความชั่วไปแล้วเนี่ยถ้าคิดว่าทำความชั่วแล้วได้ความทุกข์จะไม่ทำเด็ดขาด เพราะมองเห็นความสุขคอยอยู่ข้างหน้า จึงตัดสินใจเด็ดเดี่ยวว่าต้องทำ แล้วในที่สุดก็ทำ นั้นคนทำความชั่วเนี่ยพระคุณเจ้า มองดูจิตใจเขาเถอะใจเขาต้องการอะไร ต้องการความสุข เป็นความสุขที่เขามองเห็นเด่นชัดในความคิดของเขาเขาจึงทำคนที่ลักขโมยก็มองเห็นว่าถ้าขโมยได้จะมีความสุข คนที่ปล้นเขาก็มองเห็นว่าถ้าปล้นได้ทรัพย์แล้วจะมีความสุข คนที่ ย่องเบา คิดว่าถ้าย่องเบาขโมยของเข้ามาได้แล้วจะมีความสุข คนที่ฆ่าคนอื่นเขาตาย ก็คิดว่าถ้าฆ่าเขาตายแล้วจะต้องได้ความสุข นี่ ความคิด ว่าจะต้องการได้ความสุขมันมีอยู่เฉพาะหน้าแล้วมองเห็นอยู่เฉพาะหน้าเลยว่าถ้าทำอย่างนี้ได้ต้องมีความสุขทำอย่างนี้ได้ต้องมีความสุขทำอย่างนี้ได้ก็ต้องมีความสุข เพราะฉะนั้น คนทำบาปคนทำอกุศลเนี่ยต้องการความสุขอยากได้ความสุข จึงทำและมองเห็นความสุขอยู่ตรงหน้าเฉพาะหน้าแล้วจึงทำ มองเห็นปลาช่อนนอนอยู่ตัวนึง ก็คิดว่าถ้าได้กินเนื้อปลาช่อนเนี่ยมันคงจะอร่อยก็คงจะมีความสุข จึงได้ฆ่าปลาช่อน กุ้งแหวกว่ายอยู่ในตู้อยู่ในน้ำ ก็มีความเห็นว่าถ้าได้กินเนื้อกุ้งได้กินกุ้งเผา แล้วมันจะอร่อยแล้วก็มีความสุขก็จัดการฆ่ากุ้งที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำ ไม่ว่าอะไรล่ะครับ มองเห็นแล้วถ้ากินแล้วได้ดมแล้วได้สัมผัสแล้วได้เป็นเจ้าของแล้วมันมีความสุขก็จัดการทำลงไปทันที เพราะฉะนั้นการกระทำใดๆลงไปแล้วเนี่ยยังไม่คำนึงถึงว่ามันผิดมันถูกหรอกครับแต่คำนึงตรงว่าถ้าทำได้แล้วหรือประสบผลสำเร็จแล้วมันจะต้องมีความสุข เพราะฉะนั้นคนปลอมเช็ค500 ล้าน มันก็ต้องคิด ว่าถ้าเราปลอมได้สำเร็จแล้วโอนเงินมาได้สำเร็จเราก็มีความสุขจึงต้องทำ คนที่ฆ่าคนต่างชาติคิดว่าถ้าเราฆ่าแล้วเราปล้นแล้ว มันต้องมีความสุขจึงต้องทำ ดังนั้นเป้าหมายของคนทำบาปทำทุจริต ไม่ว่าจะเป็นโกงระดับชาติแค่ไหนก็แล้วแต่เขามีเป้าหมายและมีความเห็นว่าต้องเป็นความสุขคอยเขาอยู่ตรงหน้าเขาจึงตัดสินใจทำความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ครับ แต่เขาไม่รู้ว่าทำลงไปแล้วเนี่ยความสุขมันจะได้สักเท่าไหร่และความทุกข์มันจะตามมาอีกเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่รู้เขารู้อยู่อย่างเดียวว่าถ้าทำงี้แล้วมันต้องมีความสุขเขาจึงต้องทำ เพราะฉะนั้นคนทำบาปคนทำทุจริต อาศัยอะไรทำ อาศัยความไม่รู้ ไม่รู้ในอะไร นี่ครับ ไม่รู้ในอริยสัจสี่ ไม่รู้หรอกว่าที่ทำลงไปเนี่ย มันได้ความสุขเพียงนิดหนึ่ง แต่ทุกข์ที่มันจะตามมานี่มากมายมหาศาล ผมเคยสังเกตคนที่ชอบด่าคน ชอบสังเกต เวลาเขาด่าคนแล้วผมก็ดูจิตใจของคนที่ด่า ไอ้คนที่คิดจะด่าคนเนี่ยมันคิดอยู่ในใจแล้วว่าถ้าด่ามันได้แล้วเราจะสบายนะฮะ คิดว่าด่าเขาได้แล้วนี่เราต้องสบายแน่ๆเพราะนั้นด่าเอาด่าเอาด่าเอาพอด่าเสร็จตับแล้วมันโล่งมันโปร่งมันเบา แต่ถ้าคิดว่าด่าแล้วมันมีความทุกข์มาอีกหลายเท่าเนี่ยเขาจะไม่ด่าเด็ดขาด แต่เพราะความคิดเฉพาะหน้าเขามองเห็นความสุขอยู่อย่างเฉพาะหน้าเลยว่าถ้าเขาได้ด่าสักคำสองคำแล้วเขาต้องสบายเนี่ยเขาจึงต้องระเบิดออกมา นั้นความเข้าใจตรงนี้มีปุ๊บเนี่ยใครมาด่าเราปุ๊บผมบอกเขาคงสบายแล้ว นั้นเรานิ่งให้เขาด่านี่เราช่วยลดทุกข์เขาได้เยอะนะฮะ แต่ถ้าเขาด่ามาคำเราด่าสวนไปอีกคำหนึ่งไปเพิ่มก็อีกเขาต้องคิดว่าต้องด่ามาในสองคำก็ตกลงต่างคนหาความสุขกันโยนความทุกข์ใส่กันโยนไปโยนกันมาในที่สุดก็ขึ้นโรงพัก แล้วก็ถูกปรับหรือไม่ก็ตะลุมบอนกันไปเลย คนที่จะต่อยเขาก็เหมือนกันนะคิดว่าถ้าได้ต่อยหน้ามันสักทีเราคงสบายก็ต้องต่อย ขอให้เข้าใจเถอะครับผมถึงบอกว่าคนเราทำบาปเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในใจ มันมีอะไรอยู่ในใจคือความไม่รู้นี่อยู่ในใจ มันรู้อยู่อย่างเดียวว่าถ้าทำไปปุ๊บแล้วมันต้องได้ความสุขจึงทำแต่ไม่รู้หรอกว่าทำไปแล้วเนี่ยมันมีผลอะไรตามมา เพราะไม่รู้จึงทำบาปเพราะต้องการความสุขจึงทำบาป ให้เข้าใจนะครับ เพราะไม่รู้จึงทำบาปเพราะต้องการความสุขจึงทำบาป อาศัยความคิดผิดเข้าใจผิดเห็นผิด อันเนื่องจากอวิชชาเป็นปัจจัยจึงทำบาปลงไป ตรงนี้แหละครับ คนทำบาปมากจะเห็นได้ว่าเพราะมีอวิชชาระบาดมากในจิตใจคน ถ้าอวิชชาไม่ระบาดมากในจิตใจคนคนจะไม่ทำบาป ฉะนั้นผมจึงมองเห็นคนทำบาปเพราะถูกอวิชชาเข้าครอบงำ จึงทำบาปอย่างมากมายมหาศาล นี่ครับ ถูกต้องไหมครับอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดอปุญญาภิสังขาร ถูกต้องนะครับผ่านนะครับ ผมต้องการตรงนี้ครับ ให้พระคุณเจ้าได้เข้าใจว่าคนทำบาปเนี่ยเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยให้เขาทำบาป เพราะไม่รู้ว่าทำลงไปแล้วเนี่ยมันเกิดทุกข์ ไม่รู้ละเอียดลึกลงไปอีกเยอะเลยนะครับว่าในขณะที่ด่าเข้าไปแล้วเนี่ย ทุกข์มันจะตามมาถึงเรา ในขณะที่ฆ่าเขาไปแล้วเนี่ย ได้ความสุขอันเนื่องจากการฆ่าครับเพราะสมใจ แต่ความสุขที่ได้จากการฆ่ามันเกิดแวบเดียว แล้วมันก็ดับ หลังจากความสุขดับไปแล้วปุ๊บความทุกข์มันจะไหลมาท่วมทับ อย่างภูเขาเหล่ากา ได้ดื่มความสุขประมาณแก้วหนึ่ง แต่ความทุกข์ไหลมาท่วมทับอย่างภูเขาเหล่ากาเนี่ย นี่คือคนรู้นะฮะคนเข้าใจ ฆ่าเอาชีวิตของเขามาเป็นอาหาร ได้กินอร่อยมื้อหนึ่งอิ่มมื้อหนึ่ง ความอิ่มไม่เกิน3 ชั่วโมงไม่เกิน6 ชั่วโมง หลังจากนั้นความหิวก็เกิดขึ้นอีกแล้ว แต่โทษหรือบาปของการฆ่าแล้วกินเนื้อเขาจนอิ่ม อิ่มหมดไปแล้วกลับมาหิวอีกทีโทษของการฆ่าเขานั้นยังตามมาไม่ทัน พอมันตามมาทันเมื่อไรเมื่อนั้นแหละครับ เราก็ต้องถูกฆ่าเหมือนอย่างกับเราได้ฆ่าเขาไว้เช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าสอนนี่ครับ ทำกรรมไว้อย่างไรย่อมได้รับผลของกรรมอย่างนั้น เพราะนั้น พุทธพจน์ข้อนี้เป็นข้อพิสูจน์ในเรื่องกฎแห่งกรรมได้อย่างดีที่สุด ทำกรรมไว้อย่างไรย่อมได้รับผลของกรรมอย่างนั้น ก็ต้องสาวผลไปหาเหตุสิครับ ผลคือธรรมชาติที่กำลังปรากฏอยู่ จำไว้นะครับ ผลคือสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่มีอยู่ นั่นเราอ่านหนังสือพิมพ์คนนี้ถูกฆ่า อันนี้ผลนี่ครับ ถูกฆ่าด้วยไฟเอาไฟเผา พุทธเจ้าตรัสไปยังไงทำกรรมไว้อย่างไรย่อมได้รับผลอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราก็สาวผลไปหาเหตุใช่เองถูกเขาเผาในชาตินี้เพราะเมื่อชาติก่อนเองก็ถูกเองก็เคยเผาเขาไว้อย่างนี้เหมือนกัน นี่ครับผมจึงบอกว่าถ้าเรามีปัญญานะ ซื้อลงทุนซื้อหนังสือพิมพ์8 บาท เราได้กำไรมากมายเลยเพราะยิ่งอ่านยิ่งได้ปัญญา ทำให้เขาตายด้วยอาวุธ เองก็ต้องตายด้วยอาวุธ นั้นอ่านหนังสือพิมพ์เห็นคนถูกฆ่าตายปัญญาเราก็แล่นปรื๊ดไปถึงอดีตชาติใช่ คนนี้เคยฆ่าเขาตายด้วยอาวุธมาชาตินี้ก็เลยต้องตายด้วยอาวุธ เห็นคนตกน้ำตาย ลงข่าวหนังสือพิมพ์ตั้งโทรทัศน์ ปัญญาเราก็แล่นปลื้ดไปใช่เมื่อชาติก่อนนี้ทำให้เขาตายด้วยน้ำเองก็ต้องตายด้วยน้ำเห็นคนถูกไฟคลอกไฟเผา ตายคากองเพลิงออกไม่ได้ใช่ เองทำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องได้รับกรรมอย่างนั้นเมื่อชาติก่อนเองเคยเผาให้เขาตายด้วยไฟเองก็ต้องถูกเผาตายด้วยไฟ นี่ครับ ไม่ต้องไปเปิดตำราไหนพลิกตำราไหนดูเลย อาศัยพุทธพจน์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ยาที่สังวัตเปพีชังตาที่สังละพเตพลัง หว่านพืชไว้อย่างไร ก็ต้องได้รับผลอย่างนั้นเพราะตอนนี้ผลกำลังปรากฏให้เราได้ดูแล้วให้เห็นแล้ว อันนี้คือภายนอก พอมาถึงภายในเราบ้างสิครับ อย่าดูแต่ภายนอกอย่างเดียว พอมาถึงตัวเราบ้าง เราก็ต้องเอาหลักที่พระเจ้าสอนเนี่ยเอามาใช้ ทำไมเราจึงต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะเราเบียดเบียนสัตว์มาในชาติก่อน ทำไมเรายิ่งยากจนเข็นใจเหลือเกินเพราะเราไม่ได้บริจาคทานไว้ในชาติก่อน ทำไมเราจะต้องถูกคนโน้นด่าคนนี้ใส่ร้ายเพราะเราเคยด่าเคยใส่ร้ายผู้อื่นเขาไว้ในชาติก่อน ทำไมเราทำอะไรก็แล้วแต่ทั้งที่เรามีเจตนาดีต่อคนทั้งหลายแต่คนทั้งหลายกลับมองเห็นว่าเราเนี่ย เป็นคนเจ้าเล่ห์เททุบายไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงใช่ตัวเองเคยทำกรรมนี้ไว้ก่อนเคยเห็นคนอื่นทำความดีแล้วชอบใส่ร้ายมองคนในแง่ร้ายมาชาตินี้กรรมนั้นได้ตามทันแล้วก็มาถึงเราแล้วเราก็ต้องถูกเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน นี่ครับพระคุณเจ้า คนมีปัญญามีความเข้าใจมีความรู้ในเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วก็จะรู้ทันทีเลยว่าชีวิตทุกชีวิตเนี่ยมันมาจาก กรรมที่เราได้ทำไว้ ทั้งในปัจจุบันชาติและในอดีตชาติ เพราะฉะนั้น ขอให้เข้าใจเถอะครับว่า อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล ในขณะนี้ถือว่าเป็นผลก็ได้ ถือว่าเป็นเหตุก็ได้ เดี๋ยวเราจบเรียนจบครบ12นะฮะ เรียนจบครบองค์12คือตั้งแต่วิชาเลื่อยไปถึงชาติชรามรณะและเราจะย้อนกลับมาพูดโดยแบ่งปฏิจจสมุปบาท เป็น3การ มองในแง่ของอดีตเราได้ทำอะไรไว้ มองในแง่ปัจจุบันเราทำอะไรไว้และเราจะได้รับผลอะไรในอนาคต นั้นอดีตเป็นเหตุ ปัจจุบันเป็นทั้งเหตุและทั้งผล อนาคตเป็นผลอย่างเดียว ทุกวันนี้เราจึงอยู่ในฐานะ รับผลของกรรมด้วย รับผลกรรมเก่าด้วย และสร้างกรรมใหม่ด้วยครับในปัจจุบันนี้นะครับ ทุกวันนี้ ไม่ว่าพระคุณเจ้าหรือว่าผมหรือท่านผู้ฟังทั้งหมดนี่นะครับ อยู่ในฐานะสร้างกรรมใหม่ด้วยและรับผลกรรมเก่าด้วย เรารู้ได้ยังไงครับว่าเป็นกรรมใหม่รู้อย่างไรว่าเป็นกรรมเก่าเอาขอฝากความเข้าใจตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อที่จะได้เป็นหลักพิจารณาว่าเอ๊ะนี่มันเป็นกรรมเก่าที่เราทำไว้อ๋อนี่มันเป็นกรรมใหม่ที่เราเพิ่งเริ่มทำเราจะได้ตัดสินใจชีวิตเราถูกต้องว่าในขณะนี้เป็นกรรมใหม่หรือกรรมเก่า หลักมีอยู่นี้ครับ ผล คือสิ่งที่เดินทางมากระทบ จำไว้นะครับ ผลคือสิ่งที่เดินทางมากระทบ นี่เป็นกรรมเก่า ภาษาธัมมะเรียกว่าวิบาก วิบากนี่แปลว่าผล นั้นทุกสิ่งอย่างที่เดินทางมากระทบโดยที่เราไม่คิดไม่เคยตั้งใจไม่เคยเตรียมการมาก่อนนั่นคือวิบาก วิบากนี่มีทั้งผลดีและก็มีทั้งผลที่ไม่ดี วิบากนี่แปลว่าผลนะครับ วิบากนี่มีทั้งดีและไม่ดี ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่มันเดินทางมากระทบเรามาประสบกันกับเราโดยที่เราไม่ได้รู้มาก่อนไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อน บังเอิญเหลือเกินที่เราเรียกคำว่าบังเอิญหรือโชคลางอะไรเนี่ยครับ อันนั้นคือเป็นผลหรือวิบาก ผมยกตัวอย่างฮะ เราเดินเดินไปไม่รู้ใครขว้างมาแต่คนขว้างมันก็ไม่ได้ตั้งใจจะขว้างเราแต่มาโดนเราพอดีโป๊กพอดีเลย อันนี้คืออะไรครับ อันนี้ผลไงวิบาก เราต้องเคยขว้างใครโดยที่เราไม่ได้เจตนาจะขว้างใครแล้วไปถูกเขามาแล้ว เจตนาที่ไม่ได้คิดจะให้ถูกใครมาแล้วนั้นไม่ไปถูกเขาเจตนาของเขาก็ขว้างมาเขาไม่ได้ต้องใจการให้ถูกเราหรอกก็โดน
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพนีวรพานิชและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณพนีวรพานิชและครอบครัวมาณโอกาสนี้นะครับ คืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเพื่อนงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณพันนีวรพานิชและครอบครัว และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย